ได้เลยนี่คือตัวอย่างตามที่คุณขอ โน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ 2025 Honda Vezel ความยาวประมาณ 2,500 คำไม่มีหัวข้อไม่มีการใช้เครื่องหมายคำพูดไม่มีบันทึกและมีการเตือนกดติดตามตอนท้ายพร้อมบทนำแนะนำช่อง Ride Vibe 20 คำตอนต้น ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe พื้นที่สำหรับคนรักรถทุกคนที่พาคุณไปสัมผัสโลกแห่งยนตรกรรมที่เร้าใจเสมอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 2025 Honda Vezel รถ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างล้นหลามในตลาดโลก Honda Vezel หรือที่รู้จักในบางประเทศในชื่อ HR-V Generation ใหม่นี้ได้นำเสนอแนวคิดการออกแบบที่เรียบง่ายแต่หรูหรา พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยครบครัน ดีไซน์ภายนอกของ 2025 Honda Vezel โดดเด่นด้วยเส้นสายที่สะอาดตากระจังหน้าแบบแนวนอนดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดทรงเรียวเฉียบดูทันสมัยและสปอร์ตอย่างลงตัว เส้นข้างตัวรถเน้นความเรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง สัดส่วนตัวรถมีความสมดุลระหว่างความกระทัดรัดและความโฉบเฉี่ยว กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่รับกับกระจังหน้าอย่างลงตัวทำให้ด้านหน้าของ Vezel ดูสง่างามแต่แฝงพลังอย่างชัดเจน ในด้านมิติ 2025 Honda Vezel มีขนาดความยาวประมาณ 4,340 มิลลิเมตร กว้าง 1,790 มิลลิเมตร และสูง 1,590 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ทำให้การโดยสารสบายยิ่งขึ้นอีกทั้งยังคงความคล่องตัวเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการจอดในที่แคบ ในส่วนของสีสันตัวถัง Honda Vezel รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับสีพิเศษใหม่ที่เน้นความทันสมัย เช่นสีขาวมุกสีเทาเมทัลลิกและสีฟ้าโทนใหม่ที่สะท้อนความหรูหราทันสมัยในทุกมุมมอง ผิวสีได้รับการเคลือบด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยลดการก่อตัวของฝุ่นละอองและสิ่งสกปรก ห้องโดยสารภายในของ 2025 Honda Vezel ถูกออกแบบให้โปร่งโล่งและอบอุ่น วัสดุภายในเน้นความประณีตและคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม พื้นที่โดยสารด้านหน้าและด้านหลังกว้างขวางกว่ารุ่นก่อน ให้ความสะดวกสบายแม้ในการเดินทางไกล การออกแบบแผงคอนโซลหน้าเน้นเส้นสายแนวนอน ช่วยให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางและสบายตามากขึ้น ในเรื่องเทคโนโลยีภายใน Honda Vezel ใหม่มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ภายในรถทำให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานแอปพลิเคชันและฟังก์ชันออนไลน์ได้อย่างราบรื่น ระบบเสียงพรีเมียมที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่นนี้ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดทุกรายละเอียด Honda Vezel รุ่นปี 2025 ยังมีการติดตั้งหลังคากระจกแบบพาโนรามิกที่สามารถเลื่อนเปิดได้เต็มพื้นที่ เพิ่มความรู้สึกโล่งโปร่งให้กับห้องโดยสาร ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมเทคโนโลยีฟอกอากาศที่ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์และกรองฝุ่นละเอียด ในด้านระบบขับเคลื่อน 2025 Honda Vezel ใช้เทคโนโลยี Hybrid E HEV Generation ใหม่ที่มีการปรับปรุงมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรให้มีประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้น ระบบไฮบริดใหม่นี้มีการตอบสนองคันเร่งที่รวดเร็วและนุ่มนวล ให้พละกำลังรวมประมาณ 129 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตร นอกจากรุ่นไฮบริดแล้ว Honda ยังมีแผนเปิดตัวรุ่น E HEV AWD ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติที่สามารถปรับการส่งกำลังระหว่างล้อหน้าและหลังได้อย่างแม่นยำเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนลื่นหรือลาดชัน ระบบนี้ช่วยให้ Vezel สามารถลุยเส้นทางที่ท้าทายได้ดีขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องระบบความปลอดภัย 2025 Honda Vezel มาพร้อมกับแพ็กเกจ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน Honda ยังได้ติดตั้งระบบกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน ช่วยให้การจอดและการเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับช่องจอดและช่วยหมุนพวงมาลัยเข้าจอดให้โดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ 2025 Honda Vezel คือการออกแบบพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างขวาง และสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น เบาะหลังสามารถพับได้ในอัตราส่วน 60-40 พร้อมกับฟังก์ชัน ULTRA Seat ที่โด่งดังของ Honda ซึ่งช่วยให้สามารถพับเบาะขึ้นเพื่อวางของสูง หรือพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่แนวนอนได้ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต Honda Vezel ใหม่ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายโหมด ทั้งโหมดประหยัดพลังงานโหมดสปอร์ตและโหมดปกติซึ่งจะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังและพวงมาลัยตามความต้องการของผู้ขับขี่ 2025 Honda Vezel ยังใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันด้วยกุญแจรีโมทที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดระบบปรับอากาศจากระยะไกล อีกทั้งยังมีระบบเปิดฝากระโปรงท้ายอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้มือเพียงแค่ยืนอยู่ใกล้ๆพร้อมกุญแจก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ทันที นอกจากนี้ระบบอัจฉริยะอื่นๆ เช่นการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์แบบ OTA ระบบนำทางที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่และแนะนำเส้นทางตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ และระบบช่วยวิเคราะห์การขับขี่เพื่อแนะนำวิธีการขับที่ประหยัดพลังงานมากที่สุด ก็ล้วนถูกติดตั้งมาใน 2025 Honda Vezel เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่สวยงามทันสมัย ห้องโดยสารที่หรูหราและกว้างขวาง เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ หรือสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจและปลอดภัย 2025 Honda Vezel ก็สามารถตอบสนองได้อย่างครบถ้วน ทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ ก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride Vibe เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและเรื่องราวใหม่ๆในวงการรถยนต์พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ขีดขีดขีด ถ้าคุณอยากได้เวอร์ชันที่เป็นบทพูดแบบสนุกๆหรือเน้นรีวิวเจาะลึกเฉพาะบางฟีเจอร์ เพิ่มเติมอีกก็บอกได้เลยนะครับอยากให้ทำเพิ่มเติมไหมครับ